ไซโลไซโลได้ไซโลรอบนี้สุดจัด
Are you ready?
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย The P FishChill หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปยาวๆมานานนะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็จะพาทุกคนไปถล่มรังปลาเก๋าสงขลากันนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำหลังมรสุมลูกแรกหมดไปนะครับ ตอนนี้ลูกที่สองมาอีกแล้ว หมายนี้คือกองหินท่าเรือน้ำลึกสงขลานะครับ ถ้าจะมาก็เดินมาได้ตั้งแต่หาดแก้วนะ แต่ว่านั่งเรือมาดีกว่าเพื่อความสะดวกสบายนะ เดี๋ยวเบอร์โทรไตเรือผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็จะเตรียมอุปกรณ์คันเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็พามาสองคันนะครับ คันหนึ่งเวท สิบสอง ยี่สิบห้า อีกคันเป็นเวท สิบห้า สามสิบห้า นะครับ เราก็ใช้เบอร์ สามพัน เป็นหลักนะครับ แต่ก็มีสำรองไว้ด้วยหนึ่งตัวเป็นเบอร์ สี่ห้าพันนะครับ
สายในรอกก็จะเป็น พี อี สาม นะ และก็สายช็อคอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ ปอนด์เนาะเพราะด้วยความที่ว่าเรามาเน้นปลาเก๋าเป็นหลักนะครับแน่นอนถ้ามันกินก็มุดรูแน่นอนนะครับ
แน่
เพื่อความสบายใจใช้สายใหญ่ไว้ก่อน เหยื่อก็จะเป็นสารพัดเหยื่อยางนะครับ ขนกันมาแบบเปิดร้านขายได้เลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับผมช่วงเวลาเช้ามืดก็ไม่มีอะไรมาฉวยเหยื่อเลยนะครับ เทคนิคการตกปลาเก๋าของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ แค่โยนไปใกล้ๆฝั่งเองไม่ต้องไกลมาก เน้นเจิกเลาะโขดหินมานะครับ ถ้ามีตัวสวบแน่นอน ถ้าเป็นช่วงเช้ามืดหรือว่าไม่มีแสงแดดก็จะใช้เหยื่อที่สีสว่างๆสดๆหน่อยนะครับ เพื่อเป็นจุดสนใจของปลา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสีของเหยื่อก็คือ action นะครับ ปลามันกินเพราะว่า action เนาะ พยายาม jerk ให้มันดุกดิกดุกดิกหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเร็วมากช้าๆเนิบๆ ถ้าเหยื่อผ่านหน้ามันยังไงก็กัดนะครับ
เนาะ
หัว jig ที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ กรัม สิบ กว่ากรัมนะครับ ไม่ไม่เกิน สิบห้า กรัม ขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้แรงมาก ผมใช้ประมาณ สิบ กรัมนะครับ ทุกคนสังเกตดูว่าผมตีเนี่ยไม่ได้ไกลเลยนะครับ เพราะปลาเก๋าที่นี่ก็อาศัยอยู่ใต้โขดหินใกล้ๆฝั่งนี่แหละครับ
เปิดหัวแล้ว เกา
และแล้วตัวเปิดหัวทริปก็เป็นของเดอะพีนะครับ วันนี้ก็มากันสี่คน
ก็มีพี่สิงห์ช่องอยู่กับสิงห์พี่กันช่องกันนะครับ แล้วก็น้องทีช่องเดี๋ยวพาไปตกปลานะครับ
ตัวแรกก็กินปลายางสีเขียวเลมอนนะ เป็นสีที่สว่างสว่างหัวจิกก็มีผู้ด้วยนะครับ เพื่อเรียกความสนใจของปลา ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไซส์พอพอได้อยู่สวยเลย ก็ไปตามหาแต้มต่อไปกันครับ
โอ้โห พี่สิง พี่สิง พี่สิง
แต้มที่สองก็มาแล้วนะครับ ไซส์ก็ไล่เลี่ยกันเลย พอๆกันนะ ปลาที่นี่ก็ไซส์รับแขกก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็อาจจะมีไซส์กิโล สองกิโลหรือหลายกิโลมาให้เห็นอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ไซส์นี้ผมบอกเลยนึ่งมะนาวอร่อยมาก และเหยื่อตัวที่สองที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยครับผม
เอ๊ะ
หลังจากที่ผมได้พี่กันก็จัวมาอีกแต้มหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ทุกคนดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ ดูคันเบ็ดของพี่สิงห์
โอ้โห
action ลงแบบสุดๆ ผมก็คิดในใจว่าตัวใหญ่แน่นอน ก็ตื่นเต้นแทนพี่สิงห์เลยนะครับที่ได้ตัวนี้มาเพราะว่ามันเป็นปลาเก๋าที่ไซส์มุดทะลุบาดาลเลยนะครับ
ย้อยย้อยย้อยตัวนะ
ตัวนี้ นี่แหละที่ผมบอกว่าอาจจะมีไซส์โลไซส์สองโลนะครับ มาให้เห็นอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
ไซโลมาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ใช่นัด
เป็นโล่ตัวนี้
สุดยอด เล่ลูกมาเต็มข้อเลย วัน ไซโลแน่นอน นี่ครับทุกคน จุดเดิมเลยนะ
หลัว
ไซโลไซโลได้ไซโลรอบนี้สุดจัด
มาหลังจะมานะ
มาหลังแต่มานะ
เหมือนด้านบนจะอุ้ยนู่นโดนแล้วนะ
ทุกคนดูจังหวะพี่สิงห์ตีเบ็ดให้ดีนะครับ
รุดอ่ะ
ผมไม่เห็นนะครับจังหวะนี้เพราะว่าผมมัวแต่สนใจน้องทีอยู่ เพราะว่าน้องทีวัดปลานะครับตะกี้แต่หลุด หลังจากนั้นผมก็ ตีเบ็ดไป เนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมตีเบ็ดไปทางเดียวกับพี่สิงห์เลย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็คงไม่ต้องเดาอะนะ ทุกคนดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ ผมกรอสายมาพี่สิงห์ก็กรอสายเหมือนกัน ดูให้ดีนะครับ คือต่างคนต่างคิดว่าปลากินเบ็ดนะครับ ก็เลยวัดซะสุดแรงเลย พี่สิงห์ก็วัดตัวโยนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นมุมเดียวที่กับแกได้ไซส์โลมาเมื่อตะกี้นะ ผมก็ไม่ต่างกันเลยนะครับวัดซะสุดแรงเลย
โอ้ยเห็นเป็นสิ่งหวัด
พอน้ำเริ่มแรงปลาเริ่มกินห่างตัวคนก็หิวแล้วนะครับ ก็แวะเติมพลังก่อนนิดนึง
ปลาตัวที่อยู่ไหนอ่ะเนี่ย
หลังจากที่ท้องอิ่มแล้ว ลุยกันต่อครับ
โอ้ โอ้
น้องทีก็จั่วขึ้นมาได้อีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังเงียบๆอยู่เลย
ไม่ใจแล้ววันนี้ไม่ใจแล้ว ติดขึ้นบนไม้วะ อืมอืมอืมตามพี่มั้งฮะ
เบี้ยนสายฟ้าเลย เบี้ยนสายฟ้าเลย ดูครับตัวแล้วแม่เลยอยู่นี่แหละ คนคนเออมันโจไปคนคนมันนั่นนะ
ผมไม่ค่อยจบต่อเลยเดี๋ยวคุณคุณ
มันมันโจแบบละ
<laughs>
อย่าหัวเปียงคันอ้วน ไปแล้วมึงตกวันนี้ เอาหน้าไว้ในกู เดี๋ยวมาไม่เอาน้ำแล้วปีที่เดียว มันนำตลอดเลย
คุณมันคุณมัน
มือมาด
เอาแล้ว
น้องทีจัวมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับหมานจริงๆเลยคนนี้ เพราะว่ามีอีกหลายตัวที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ น้องทีก็ได้ขึ้นมาเยอะมากในหลุมนี้
โอ้ ยอมยอมยอม
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเหยื่อยางที่เอามาเนี่ยมีมากมายหลายแบบเยอะจนสามารถเปิดร้านได้จริงๆ ตัวที่เห็นเนี่ยก็เป็นกุ้งยางนะครับ เกี่ยวกับหัวจิกแล้วก็ตีไปปล่อยให้มันจมให้ถึงพื้นเลยนะ แล้วก็ค่อยๆเจิกมาเบาๆ กระตุกกระตุกให้เหยื่อมันดุกดิกดุกดิก รับรองว่าเด็ดมากนะครับ เหยื่อกุ้งยางตัวนี้ ช็อตนี้คือได้พร้อมกันสามตัวเลยนะครับ ทั้งพี่สิงห์น้องทีแล้วก็ผม ช่วงที่ปลากินก็จะกินดุเลยนะครับ ช่วงไหนที่เงียบ
ปาที่ปาที่
ก็ไม่กัดเลยเหมือนกัน
ตัวหนึ่งด้วย
นี่นี่
มีอีกตัวนะครับ
<laughs>
ร้องกันเลย อย่าเวียอย่าเย็นตัวละเกี่ยวนัด อยากวักวิ่งปุ๊บเตือนลุ้นเลย ไม่ใช่เขาแน่นอน
ไม่ใช่เขาอ่ะ
พอวิ่งออก
ปลาพุ่งว่าอ่ะ
ผมว่านะแต่ไม่รู้แต่มันลุดเบอร์
ผมก็กลับมาซ้ำหลุมเดิมนะครับ เพราะว่าปลาเก๋าเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นหลุมนะ เราก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่าเราตีมุมไหนเหลี่ยมไหนนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่กันเป็นฝูงเลย บางหลุมนะเราไปตีย้ำๆเนี่ยได้ขึ้นมา ห้าหก ตัวเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าปลาเก๋ามันก็อยู่เป็นฝูงเหมือนกัน
เอ้า ไอ้จอ
ตัวนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าปลาอังจอนะครับ หรือว่าปลาอังเกย หรือกระพงแดงข้างปลานะครับ ตัวนี้ก็รสชาติดีเหมือนกัน อยู่ในตระกูลปลากระพงนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหนอนยางหางโบก แล้วก็มีมีขนยุบยับยุบยับหน่อยนะครับ สยองนิดนึง
ว่าจริง โอ้โห
ปลาตัวไหนเล็กเกินเราก็ปล่อยนะครับ ไม่ได้เอาทุกตัวนะ ทริปนี้ก็ปล่อยไปหลายตัวอยู่ บางตัวก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับไซส์นี้ถ้าประเมินแล้วว่ามันไม่ได้กลืนเบ็ดมีโอกาสรอดก็ปล่อยทุกตัวนะครับ และทุกคนจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ เป็นจังหวะนรกมากๆเลยจังหวะนี้
อืม
ในใจผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาเก๋าใหญ่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่คันมันหักแล้วสายมันก็หย่อน มันก็เลยพามุดเข้าไปใต้หิน แล้วทีนี้สายมันก็ขาดเลยนะครับ คันนี้เป็นคันราคาไม่แพงนะครับ ผมซื้อมาไว้ใช้สำรองเนาะ ซื้อมาก็หลายปีแล้วนะครับ ตอนนั้นก็เคยหักไปแล้วครั้งหนึ่งหักตรงโคนเนาะ วัดปลาเก๋าเหมือนกันนี่แหละ ผมก็ได้เอามาบิ้วไปนะครับ ใส่กับด้ามเดิมนั่นแหละ โดยความที่แบงค์มันก็บางๆนะครับ ผลก็เลยออกมาตามที่เห็นในคลิปนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปเปลี่ยนคันใหม่นะครับ คันนี้เป็นคันที่ผมใช้แคสอินซี แต่ก็เอามาเล่นชายฝั่งได้เหมือนกัน เวท สิบห้า สามห้า นะครับ
อืมฝั่งนู้นก็วัดเหมือนกัน โอ้ย อืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ ก็เลยเก็บของเก็บปลา แล้วเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ย้ายหมายขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงจุดที่นัดกับไตเรือไว้นะ ระหว่างทางที่เดินไปจุดนัดพบกับไตเรือก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปลามันก็ยังกินดุอยู่นะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่ปลาเก๋านะครับ ในทริปนี้ก็ได้ อังจ้อแล้วก็กระพงแดงปนๆมาด้วยนะ วันนี้ก็ถือว่าปลากินโอเคเลยนะครับ นี่ก็จิกเหยื่อพี่สิงห์มานะครับ เป็นปลายางหางแดง เขาว่าหมานนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองดู
เอาลาว
ตัวนี้ก็เป็นปลาเก๋าไซส์สวยอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นตัวปิดคลิปละกัน เพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีตัวอะไรมากัดเหยื่อแล้วนะ หลังจากนี้ก็มาดูปลารวมกันนะครับ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนกัน
<laughs> เอาสวยๆเออ
เนี่ยพี่ก็ตกตรงนี้หรอก
เออเราเดินได้ไกล แล้วเบอร์ปลาโยนี่ดอกเบอร์ <laughs>
และสำหรับใครที่จะมาตกปลาที่กองหินแนวกันคลื่นท่าเรือน้ำลึกที่ผมตกในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเดินมาได้จากหาดแก้วนะครับ เดินมาตามแนวหินเลย แต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะ หรือจะว่ายน้ำมาจากหัวพญานาคก็ได้นะครับ มาขึ้นที่กองหินนี้เลย เพราะว่ากองหินนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับหัวพญานาคหรือหัวเขื่อนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครอยากสะดวกสบายก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ เจ้าของเรือชื่อบังฟาสนะครับ เขาก็รับส่งนักตกปลาที่แนวหินนี้อยู่นะ ส่วนเรื่องราคาก็ลองโทรถามบังดูนะครับ
ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวบังในมัดเรือ
โอ้พี่ทิ้งยาเบรกเดินตื้อไปเนี่ยอ๋อตื้อตื้อเบรกหลังไป
อ๋องั้นเอาใหม่ตรงนั้นเลยตัวเดียว
ส่วนปลารวมในทริปนี้นะ เอากลับไปชั่งดูแล้ว
ไม่ผมเปิดกล้องตั้งไว้เลย
สิบเอ็ด โลนะครับ ทริปนี้นี่บอกเลยว่าเมื่อยแขนมาก แต่เหยื่อที่ขาดไปก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันนะ โดยความที่ปลาเก๋ามันเป็นปลาที่มุดรูนะครับ แล้วก็หินคมมาก ก็เลยขาดบ่อย สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง FishChill ทั้งเพจ Facebook TikTok แล้วก็
พี่หยอกเลยพี่
YouTube กันด้วยนะครับ
อื
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า
ม
สวัสดีครับ